ก็จากที่นิกแนะนำมาเป็นหุ้นเด่นน่าจะ week 2 week ที่แล้วนะคะ ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดี ตอนนี้ก็ประมาณสัก 11.50 บาท แต่ถึงขึ้นมา 11.50 บาทอะค่ะ valuation ก็ยังถูกอยู่ดีนะคะ 10 เท่านิดๆเท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่ภาพณปัจจุบันของ GFPT อะแต่ว่าดูดีนะ เหลืออย่างเดียวที่อยากได้ก็คือราคาไก่มีชีวิตทั้งตัว เพื่อที่จะเป็น indicator ให้นักลงทุนนะคะ เห็นว่าเอ้ยราคาไก่ขึ้นแล้ว เพราะนั้นหุ้นไก่ก็ดูน่าสนใจ อยากได้ตรงนั้นนะวันนี้ราคาไก่มีชีวิตทั้งตัวเนี่ย 41 บาทต่อกิโลนะคะ ยังทรงๆ เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะต้องรอ catalyst จากราคาหมูที่ปรับขึ้น ราคาไก่เดี๋ยวน่าจะขึ้นได้ หรือถ้าราคาหมูไม่ขึ้น เดี๋ยวเริ่มเข้าสู่ช่วง high season ของไก่เนี่ย Q1 จะเริ่มดีขึ้น Q2 จะเริ่มเข้าสู่ high season ของการส่งออกนะคะ แล้วก็ Q3 เนี่ยจะเป็น peak season ค่ะของการส่งออก เพราะนั้นด้วยตัวธรรมชาติของเขาเองเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ตัวราคาไก่ทั้งตัวเอามาใช้กับในแง่ของกำไร GFPT ไม่ได้ เราจะดูเป็นส่วนๆนะคะ อันที่ดูเนี่ย อันที่กราฟขวาที่นิกเอาให้ดูนะคะ carcass นี่คือโครงไก่ โครงไก่เนี่ยคือเป็นตัวที่ GFPT ขายในประเทศ เวลาได้ไก่มาทั้งตัวก็ต้องมีการชำแหละใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็น main product เป็นน่องเป็นอกเป็นสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการ
ครับ
คลุกและส่งออกไปต่างประเทศ ส่วน Product อื่นๆที่เหลือไม่ว่าจะเป็นโครงเป็นเลือดเป็นหนังอะไรก็ตามขายอยู่ในประเทศ เพราะนั้นตัวที่เป็น portion ใหญ่ๆของในประเทศอ่ะจะเป็นโครงไก่ค่ะ เราก็เลยจะดูราคาโครงไก่เป็นหลัก ในกราฟที่เห็นเนี่ยคือ 13.50 บาท เมื่อเช้าแต่เข้าไปดูราคาพวกนี้จะมีให้เห็นทุกๆวันนะคะ เมื่อเช้าเข้าไปดูราคาณปัจจุบัน 18.50 บาทค่ะ เป็นราคาขายส่งแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นโครงไก่ปรับขึ้นมาแรงมากนะคะ
โอ้
มันอาจจะมาขึ้นเอาช่วงแบบปลายๆธันวา เดี๋ยวถ้าเริ่มเข้ามกราแล้วยังยืนได้เนี่ย ผลประกอบการของ GFPT น่าจะดีต่อเนื่องไปปี 2นะคะ เพราะว่าราคาโครงไก่ขึ้นมาเยอะมาก จาก 13.50 บาท ขึ้นมา 18.50 บาท peak รอบที่ผ่านมาคือ 23.50 บาท แต่อันนั้นก็จะสูงมากไปหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่โครงไก่เองนะคะ แต่ขึ้นมา 18-20 บาทนี่เป็นระดับราคาที่ดีมากค่ะอันนี้ก็เป็น upside ที่ 1 แล้วสำหรับในช่วงระยะข้างหน้านะคะ แล้วก็ณปัจจุบันราคาไก่ส่งออกเองถือว่ายังยืนได้ดีนะคะ ที่ต้องหยิบมาเชียร์กันอยู่ที่พูดถึงบ่อยๆเนี่ยเพราะว่า earning ค่ะกำไร Q4 ของเขาเนี่ยจะเติบโต ปกติแล้วกำไร Q4 จะต้องลง Q on Q เราก็พยายามหาตัวที่จะโตได้นะคะ GFPT ก็เป็นหนึ่งคนนั้นที่โตได้ ตอนนี้เรามองกำไรเขาไว้ 365 ล้านนะคะ Q on Q โต 14%ค่ะ แต่ Year on Year เนี่ยยังสู้ไม่ได้ เพราะว่าปีที่แล้วก็จะฐานค่อนข้างสูงนะคะ แต่เอาเป็นว่าโต Q on Q สวนทางฤดูกาลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ทั้งเรื่องของราคาที่ยังยืนได้ แล้วก็ปริมาณส่งออกค่ะ ที่กลับมาโต Q on Q ได้เพราะว่า volume ส่งออกโต Q3 ส่งออกไป 6,000 ตัน Q4 จะได้ 7,500 เยอะขึ้นมาพอสมควรนะคะ มันจะมีออเดอร์บางส่วนที่เลื่อนมารับรู้ใน Q4 ค่ะ อันนี้เขาแทบจะขายจบหมดแล้ว เพราะเราจะจบธันวาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข volume ส่งออกแต่ว่าไม่ได้เพี้ยนไปไหน ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ กับอีกอย่างหนึ่งที่ดีคือต้นทุนนี่เราพูดมามีแต่ฝั่งรายได้ ทั้ง volume ทั้งราคาขายนะคะ ฝั่งต้นทุนก็ลงค่ะ ทั้งกากถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวโพด จริงๆปรับตัวลงมาตั้งแต่ช่วง Q3 แล้วนะคะ แต่ว่าสต็อกของแต่ละคนยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราเลยยังไม่เห็นตัว margin ที่มันดีขึ้นมากนักนะคะ แต่ Q4 เนี่ยจะเริ่มดีขึ้น และ Q1 แต่ว่าจะเป็นเต็มไตรมาสที่ได้รับ benefit จากตัวราคาวัตถุดิบที่ปรับลง เพราะว่าใช้ของแพงเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ Q1 ก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ดีกว่านี้อีก ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงหนุนค่ะที่ทำให้แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยก็จะกลับมาฟื้นตัวนะคะ จบปี 2023 เป็นปีที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่า 2022 นี่ทั้งโควิด ทั้งราคาไก่ปรับตัวดีขึ้นมาก จบปี 2023 เป็น bottom ปีหน้า 2024 จะกลับมาโตนะคะ ตอนนี้แต่มองไว้โตแบบ conservative ประมาณ 9-10% แต่ถ้าราคาโครงไก่นะยืน 18-20 บาท ก็จะมากกว่า assumption ที่ใช้นะคะ ถ้ายืนได้เนี่ยก็จะเป็น upside ต่อประมาณการค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมายที่ให้อยู่ณปัจจุบันก็คือ 14.20 บาท อันนี้ใช้ PE 12 เท่าเองค่ะ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นตรงนี้ก็ถือว่า valuation ค่อนข้างถูกมาก ก็เลยหยิบมาแนะนำกันค่ะ
หุ้นเด่นวันนี้นะครับ GFPT เป้า 14.2 เมื่อวานนี้บวกขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะแล้วก็แทงทะลุแนวต้านเลยนะ 11.20 บาทนะจะเห็นว่าเส้นแนวนอนเส้นล่างสุดเนี่ย
อืม
ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับแนวต้านถัดไปจะมีอยู่ที่โซน12บาทแล้วก็ถัดขึ้นไปแนวหลักสุดเลยคือ13บาทนะครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมดีทั้งตัวพื้นฐานกำไรแล้วก็ตัวเทคนิคนะครับวันนี้ GFPT หุ้นเด่นของเรานะครับ